สวัสดีครับพี่ๆทุกคนสวัสดีครับวันนี้พามาดู บอร์ด Control เอส สิบเก้า นะครับตอนนี้เดี๋ยวนี้นะครับเริ่มมีอาการ ในส่วนของบอร์ด control ที่เขาจะเออเออหน่อยนะครับหรือเขาอาจจะเสียหน่อยเริ่มมีมาแล้วเพราะว่าตัวเครื่องเองก็ นับตั้งแต่วันที่ออกจนถึงทุกวันนี้ซีรีส์ เอส สิบเก้า ก็จะเข้า หนึ่ง ปีแล้วนะครับจะเข้าหนึ่งปีแล้วก็ตามอายุการใช้งานของเขานะครับ วันนี้พามาดูว่า ส่วนมากที่เขาเสียมันจะเกิดจากอะไรนะครับ แล้วก็วิธีการดูแลรักษา นะครับดูแลรักษายังไงตัวนี้ เป็นบอร์ด เอส สิบเก้า นะครับบอร์ด เอส สิบเก้า ลูกค้าส่งเข้ามาให้ดูนะครับอาการก็คือ ไม่เจอ ไอ พี นะครับไม่ขุดไม่เจอ ไอ พี ทำอะไรไม่ได้นะครับ ลักษณะของเขาที่มาก็คือ ไฟสถานะโดยปกติแล้วไม่ว่าจะเป็น เอส สิบเก้า ที สิบเจ็ด หรือแม้แต่ เอส สิบเจ็ด ก็ตามนะครับที่ control board ในลักษณะแบบนี้ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวตัวเขาเองอาจจะมีไฟอยู่สามสถานะก็จะมี ชุดไฟ เดี๋ยวนะ ชุดนี้นะครับจะเป็นชุดไฟสามโวลต์ ดวงแรกดวงที่สองจะเป็นแจ้งสถานะ ตัวแรมนะครับอันที่สามเป็นสถานะ ซี พี ยู นะครับสามดวงนะครับถ้าขึ้นไม่ครบสามดวงนี่ก็คือเขามีปัญหาแล้วเขาทำงานไม่ได้ ส่วนมากปกติที่เจออาการที่เจอก็คือขึ้นเฉพาะแค่ดวงเดียวนะครับไฟสถานะ สามจุดสาม สามจุดสาม นี่ก็จะแสดงสถานะไฟทั้งหมดของชุดระบบไฟด้านล่างเนี่ยด้านนี้นะครับที่เขาเลี้ยงนะครับ บางทีนะครับไฟ สามจุดสาม ออก นะครับแต่ไฟสถานะพวกนี้ไม่ทำงานก็มีอันนี้ก็คือในส่วนของเสียนะครับ อ่า ที สิบเจ็ด เอส สิบเจ็ด แม้แต่จะเป็น เอส สิบเก้า ซีรีส์ยกเว้น เอส สิบเก้า เจ Pro นะครับที่บอร์ดไม่เหมือน ในลักษณะของบอร์ดที่ลักษณะแบบนี้ก็คือ เหมือนกันหมดนะครับตัวนี้ที่มาก็คือ ไม่เจอบอร์ด ไม่เจอ ไอ พี ไม่ขุดรีเซ็ตไม่ได้นะครับลูกค้าทำมาทุกวิธีทางลงผ่าน เอส ดี card ก็ไม่ได้นะครับก็มาจบที่เรานะครับก็ทำการ ซ่อมให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาพูดในส่วนของการดูแลรักษากันเขาก่อนเนาะ อ่าเดี๋ยว ตัวนี้เองนะครับเวลาเขาอยู่ในเครื่องเนี่ยเขาจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะ ฝุ่นเนี่ยเกาะแน่นอนนะครับ เบื้องต้นที่เราจะทำทำความดูแลเขาได้คือการดูแลรักษาความสะอาดของเขานะครับฝุ่นเป็นอีกหนึ่งปัจจัยหลักนะครับที่ทำให้ตัว control เองนี่เสีย สามารถที่จะ ใช้น้ำยาทำความสะอาดเช็ดได้บางคนกลัวนะครับกลัวไม่กล้าโดนน้ำก็ สามารถใช้แปรงแข็งๆปัดฝุ่นปัดอะไรตัวไหนที่เป็นคราบขี้เกลือคราบอะไรพวกนี้ ปัดเช็ดนะครับถ้าเป็นคราบถ้ามันเช็ดไม่ออกก็ ต้องใช้น้ำยานะครับเช็ดรักษา ล้างเขานะครับผมมีน้ำยาขายนะ สอบถามราคาน้ำยากันเข้ามาได้นะครับเป็นน้ำยาทำความสะอาดแผ่น พี ซี บี ตัวนี้ผมก็มีขาย นะครับพอเราเช็ดทำความสะอาดเสร็จนี่คือเบื้องต้นที่เราจะดูแลเขาได้นะครับก็มีอยู่ประมาณแค่นี้อันที่สองคือ อดูแลรักษาเรื่องไฟนะครับไฟเป็นส่วนสำคัญนะครับ ส่วนมากพวกนี้จะเสียก็คือเสียชุดนี้นะครับไฟเลี้ยง ไฟเลี้ยงเขานะครับไฟเลี้ยง ซี พี ยู ไฟเลี้ยงแรมไฟเลี้ยงแนนนะครับจะเป็นชุด ชุดนี้ ชัดไหมอ่าชัดละนะครับตัวนี้จะเป็นไฟ ไฟเลี้ยงระบบของเขานะครับเวลาไฟช็อต power supply เราเสียเพราะ ไฟตกหรือไฟกระชากพวกนี้พวกนี้จะพังก่อน พังที่นี้ก็ช็อตไหม้พังลามแน่นอนครับชุดนี้ชุดนี้แล้วก็ชุดนี้ ยังไงก็ช็อตไปด้วยนะครับถ้าตัวนี้ไหม้ ถ้าเกิดตัวนี้ไหม้ ให้ พี่ๆทุกคนสันนิษฐานไว้เลยว่า ซี พี ยู แนน แรม พวกนี้ช็อตไปด้วยนะครับพวกนี้คือช็อตไปด้วยแต่ว่าจะช็อต ทั้งสามไหมอันนี้ก็ต้องเช็คอีกทีนึงแต่แน่นอนว่าช็อตแน่นอนนะครับอ่ะหลังจากที่ผมซ่อมเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมพามาดูว่าเอ้ย มันกระโปงไหมบ้านผมเขาเรียกว่าโม้หรือเปล่าทำได้จริงๆหรือเปล่านะครับ อ่าเวลาเสียบนะครับไฟสถานะดวงสามโวลต์ก็จะขึ้นก่อนประมาณหนึ่งวิ ไฟแรมแล้วไฟ ซี พี ยู ก็จะขึ้นตามนะครับ ในส่วนของบางคนถามว่าไอ้ไฟเนี้ยขึ้นค้างรอก่อนนะครับเขาจะอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีให้เขาดับ สายแลน โอเค เดี๋ยวผมขอ อนุญาต โอเคหกสามเนาะ เสียงอะไรดัง โอเคครับอ่าหกสาม เดี๋ยวนะ อ่า เรียบร้อยครับ อันนี้ก็คือ หน้าใช้งานของเขา นะ อ่าเป็นปกตินะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้จะแดง เพราะว่าเราไม่ได้ต่ออะไรเราใช้แค่เปิดแต่ control เปล่าๆ อย่างนี้ ถือว่าใช้งานได้นะครับ เรามาดู log เขาก็จะ error เป็นเรื่องปกติ power off hashboard เพราะว่าเขาอะไร เขาค้นหาแฟนหนึ่งไม่เจอแฟนสองไม่เจอแฟนสามแฟนสี่ไม่เจอ อ่าเขาจะเริ่มจะเริ่มนับจากศูนย์นะครับ chain ก็เหมือนกับที่ใส่การ์ดไปก็จะเป็น chain ศูนย์ถ้าเป็น S ก็ chain ศูนย์ chain หนึ่ง chain สองอย่างเงี้ยก็เหมือนกันแต่ตัวนี้พัดลมสี่ตัวก็จะเริ่มจากศูนย์ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ตัวไม่เจอพัดลมก็ error fan lost fan lost นะครับแล้วก็ stop mining fan lost ไม่เจอพัดลมนะครับร้อน แล้วก็สั่ง power ปิดไป อันนี้คือในส่วนของตัว log ของเขาที่เราไม่ได้ต่ออะไรก็จะขึ้นอยู่ประมาณนี้ หน้า dashboard ก็ ปกติเรียบร้อย อันนี้ก็คือเสร็จนะครับ พักหลังมาเนี่ย เอส สิบเก้า เริ่มมีปัญหานะครับ เอส สิบเก้า สิบเก้า เจ สิบเก้า Series ก็ตามแม้แต่ตัว ดี อาร์ ดี อาร์ ห้า ก็เริ่มมีปัญหา ที่เจอมานะครับ ก็พี่ๆคนไหนนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับ Control Board แล้วแก้ไม่ตกเคลียร์ไม่ได้ทำงานไม่ผ่าน ก็ส่งเข้ามาให้ผมดูแลได้นะครับ ดูแลได้แต่ในส่วนของตัว ตัว เอส สิบเก้า ขึ้นเนี่ย เอส สิบเก้า Series ขึ้นอ่ะราคาซ่อมอยู่ที่ สามพัน บาทนะครับ สองพันห้าร้อย ถึง สามพันห้าร้อย คือ standby ราคา ค่าตัวเขานะครับ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ